มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ซุปตาร์หนุ่มคนนี้คว้าอันดับที่หนึ่งดาราพฤติกรรมยอดแย่แห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ จองอูซอง ครองอันดับที่หนึ่งในการจัดอันดับนักแสดงพฤติกรรมยอดแย่ ซึ่งรวบรวมนักข่าวสายภาพยนตร์จากสื่อท้องถิ่นเกาหลีใต้ถึง ห้าสิบเอ็ด คนนะคะ โดยจองอูซองได้รับคะแนนโหวตสูงสุดถึง ยี่สิบสอง เสียง เขาได้รับคำวิจารณ์ หลังจากที่มีปัญหาเรื่องของการทำนางแบบสาวมุนกาบีตั้งท้อง แล้วไม่ยอมรับเป็นพ่อของเด็ก ก่อนที่จะขอทำการตรวจ ดี เอ็น เอ ซึ่งผลการตรวจพิสูจน์ว่าเขาคือพ่อของเด็กจริง การกระทำดังกล่าวทำให้ภาพลักษณ์ของเขาสร้างขึ้นมาในวงการบันเทิงเกาหลีเกือบ สามสิบ ปีต้องพังทลายลง ภายในเพียง สาม วันเท่านั้น และเขาถูกวิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่สุภาพบุรุษ ซึ่งขัดแย้งกับภาพลักษณ์พระเอกของเขาอย่างสิ้นเชิงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ